สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแล้วก็
อีก5 นาที
มา เราโดดเรียนมาอีกแล้ว ตอนนี้ล่ะค่ะ ตอนขับรถมาก็คือฝนตกป่าปลายเพราะอะไร เพราะวันนี้หนูมาตรงเวลาค่ะ ไม่วันนี้หนูมาก่อนเวลา วันนี้มาทำอะไร วันนี้เรามาทำอะไร มา T-Pop Concert Fest ค่ะทุกคนคือแบบ เฮ้ย คือเราก็มาแบบเรียกได้ไงว่าเราอ่ะมาดูก่อนเพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวเราขึ้นแน่นอน ให้มันจบ เออ
อ้าวแล้วคนอื่นไปไหน มาคนเดียว
เดี๋ยวโดด สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแล้วก็อยู่กันที่
สวัสดีค่ะ
T-Pop คอนเสิร์ต
T-Pop Concert
เย่
Fest นะคะ เป็นครั้งที่2แล้วแบบจัดเป็นครั้งที่2แล้ว
อืม
แต่ว่า
ใช่
ตอนนี้สมาชิกเราก็ครบแล้วพร้อมที่จะเข้าดูคอนเสิร์ตแต่ว่าทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราเหลือแค่3คนเจเจ
วันนี้เราขาดอีกหนึ่งคนก็คือจีนนะคะ วันนี้คือน้องป่วยนิดหน่อย
ก็เลยมีพี่จีนอยู่ตรงนี้ปิ้ง โอเค ก็ถ้าทุกคนนะคะ อยากพร้อมที่จะเข้าไปดูแล้วก็ตามไปเลย
โอ้ย ไปเลย
ก็ทางไหนเอ่ย เย้ตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ข้างในงาน T-Pop แล้ว แต่ก่อนที่เข้าไปดูนะคะ เดี๋ยวเราไปแวะถ่ายรูปกันก่อนดีกว่า นี่เราถือแท่งไฟอะไรไม่บอก เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะทุกคน ไปเร็ว คือมันจะมีแบบตัวการ์ตูนด้วยนะแบบเป็นศิลปินที่เขาจะมาใช่ไหมเขาก็จะแบบวางตัวการ์ตูนไว้แบบเผื่อให้เราแบบถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกับเพื่อนนะคะทุกคน อันนี้คือโบจากคลับ After Class นะคะทุกคน ว่า นี่ เราสามารถที่จะถ่ายรูปกับแซนดี้ตรงนี้ได้เลย ก่อนที่เราจะเข้าไปในคอนเสิร์ต ไปถ่ายรูปกันก่อนดีกว่าก่อนที่จะเข้าคอนเสิร์ตนะคะทุกคนไป
ไปบูนูนก่อน
ฉันไม่ควร
เย้ ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธโรบินฮูดนะคะ นี่เลย
เดี๋ยวกำลังจะไปถ่ายตู้สติกเกอร์กัน
พอได้แล้วเด็ก
แต่ว่าตอนนี้ได้ยินเพลงแล้วแบบอยากเข้างานแล้วเหมือนกัน
ดีกว่า ไหนอะ
พร้อมถ่ายแล้วกดขวาบนได้เลยนะครับ
โอเคค่ะ เน็ก
อุ้ยเริ่มแล้ว
อุ้ยเริ่มแล้ว ตอนนี้นะคะพวกเราก็ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าถึงเวลาต้องเลือก
ก็คือที่จริงแล้วอยากไปทั้งสอง stage เลยนะคะ เพราะว่าเลือกไม่ได้จริงๆ แต่ว่าเราตัดสินใจโดยการที่ตอนนี้เราอยู่ใกล้ stage หนึ่งนะคะ เราก็จะเข้าไปที่ stage หนึ่งก่อน
stage หนึ่งค่ะ ไปเลย
กี่ครั้งถึงเข้าใจ No เธอจะร้อยไปไง เธอก็คงไม่มีวัน โอเคด้วยนะไหนใครโดนที่โดนเทมาบ้างนะส่งเสียงหนึ่งทีได้ไหม
โดยพี่จีนเทค่ะ พี่จีนเทค่ะ หลังจากที่เราสนุกแบบข้างในไปแล้วนะคะ แบบโคตรฉ่ำเวอร์ตัวเนี้ย เราก็จะต้องทำไมเติมความซ่ากันซะหน่อยไปที่ฟูดแป๊บสิไป
ไปค่ะ
ที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงานคอนเสิร์ต T-POP คอนเสิร์ตค่ะ
พร้อมคอนเสิร์ต ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะบอกเลยว่าสนุกมากๆแบบ
มันมาก
มากคือวิ่งสลับสองสามสองวิ่งสองแล้วก็ คิดว่าปีหน้าเนี่ยเราจะได้มาไหม
ต้องได้มาเหมือนเดิมอยู่แล้ว แต่ไม่ได้มาในบทบาทเดิม
วันนี้มาศึกษาดูงานก่อน
เรามา ใช่แล้ว
ว่า มันเป็นยังไง
stage เป็นยังไงไฟเป็นยังไง
ค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะรอติดตามผลงานของเรา เราจะมีข่าวดีเร็วๆนี้แล้วแต่ว่าตอนนี้ก็อุบไว้ก่อนละกัน
ถูกต้อง
แต่ว่าตอนนี้อยู่ในกระบวนการเตรียมใกล้ละแต่ว่าก่อนที่จะพบกับข่าวดีข่าวที่สองนะคะไปพบกับข่าวดีข่าวแรกก่อนพวกเรานะคะได้
แล้ว
X กับโพคาริสเวทนะคะ แล้วก็ออริออนนะคะทำเพลงใหม่นะคะนั่นก็คือ Escape from the Blue Sky นะคะ ก็ฝากทุกคนเนี่ย
ต้อง
ติดตามด้วยนะคะแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามไว้ด้วยนะคะ Facebook นะคะ next wonder ค่ะ แล้วก็ Instagram นะคะ Watch Entertain TikTok Watch Entertain ค่ะ YouTube Watch Entertain เหมือนกันค่ะ เราพบกับข่าวดีเลยนี้ค่ะ